สวัสดีครับ ลูกชายคนโตมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ผักสวนผักนะครับเนาะ ผักโหระพาครับ บ่ตายพี่น้องบ่ตายครับรอดครับ พายุเข้ามาเขาค่อยๆพี่น้องโอ้ย แห้งย่านใน พายุเข้ามาแห้งครับเปิดผักโหระพางามพี่น้อง โหระพา คุณนะพี่น้อง ผักอีตูอันนี้ก็ผักอีตูครับข้างๆมุมพี่น้องโอ้งามหมด พี่นะครับให้ไรครับ พี่น้องบักทั่วพี่ บ่ตายพี่น้องเอ้ยรอดครับ คุณนะพี่น้องดอกมัน นี่ครับ คุณนะครับหมากมัน โอ้ นี่ก็หมากครับ มะเขือ ต้นเดียวครับเครือเดียวคุณนะครับพี่น้องหมากมันโอ้ย นี่ครับ บ่ตายครับพี่น้องรอดตาย นี่ครับมาหน่อยเนี่ยครับ โอ้ดอกทักครับพี่น้องเอ้ยบักทั่วกำพร้า เครือเดียวอ่อนหลอดคุณนะครับหมาก สุดยอดครับ พี่น้องมึงหมากกันนุ่นดวกบ่พี่โอ้ย เดินแต่ซ่อนคัก มื้อนี้เอาเก็บบรรยากาศครับ ต้นทั่ว มาฝากพี่ฝากน้องมึงครับ มึงค่อยมีเวลาทำคลิปครับพี่น้องเอา บักทั่วรอดตายครับพายุมาโอ้ยฝุ่นพี่น้องมึง พี่โอ้ยสวยงาม มึงหมากพี่ เลื่อยดินพี่น้อง หมากมันขึ้นเมืองเทิงดู เฮ้ย กับบรรยากาศครับพี่น้องฝุ่นแดดโอ้พี่น้องเอ้ยฝุ่น โอ้โหโหแดดคักแน่ฮ้อนคัก โอ้ฝุ่น นี่ครับพี่น้องหมักทั่วบ่ตายแล้วได้กินแล้ว หดน้ำถึงมือครับเศร้าแรงพี่น้องเอ้ย นี่ สวยๆเลยครับเลยบ่ตาย นี่นะครับอันนี้ก็หอมป้อมต้นเด็ดไปใส่ แจ่วใส่ ลาบซิก พอได้กินครับพี่น้องมาปลูกไร แต่ว่าทั่วนี่แหละครับ คือนักครับเหมือนย่านพายุเข้ามามัน ถ้าพายุเข้ามามันพายุมันพัดไอ้น้ำเกลือครับมันเย็นมันแสบ มันก็สิตายครับพี่น้องโอ้แต่ว่าบัวเข่ามันเอ้ยสนุกกินแล้วมัน รอดแล้วรอดแล้ว พี่น้อง ตะวันครับพี่มึง ผักสวนครัว นี่ผักสวนครัวโหระพางามๆเด้อ พี่น้องอยู่ใกล้ๆเพื่อมีผักกินมาเก็บเอาเด้อครับบ่ได้ห่วงบ่ได้แห้งดอก นี่ละ เก็บเอาเลยเด็ดครับพี่น้อง อุ้ยอ่อนคักมา นี่นะครับคลิปนี้ก็ เอามาตอกมาฝากมาตอนพี่น้องครับสำหรับถั่ว เครือเดียวออดหลอด ถั่วกำพร้า เอามาพี่น้องเบิ่งพอหาคิดถึงกันนะพี่น้องเนาะมีโอกาสก็สิได้ เฮ็ดคลิป เรื่อยๆนะครับพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็โอ้เลิกงานค่ำพี่น้องเอ้ย ไปใส่มาใส่บ่ได้ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งอีกผักอีกสวนหนึ่งครับ ทางนี้ก็สิเป็นผักแพรวครับ มึงพี่น้องโอ้ผักอีตุ มาได้แท้อัน มักแดดพี่น้องเอ้ยหุ่น ต้นงามบ่พี่น้องเบิ่งดูหลุมมือโอ้ยใส่ออมมาเด้อพี่น้องอยู่ใกล้ มีผักกินมาเอาผักไปกินเด้อผักโหระพาผักอีตู ผักแพรว หยัง เอาสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง กะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งพอหายคิดถึงกันนะครับเนาะ กับบรรยากาศแดดร้อนพุ่นนะครับอันนี้ก็ป่าเขาพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ก็สีเขียวแล้วพี่น้อง เริ่มสีเหลืองๆละแดดร้อนคัก นี่นะครับ ต้นถั่ว สวย ร่มโอ้ ใส่ปุ๋ยหาครับพดปุ๋ยวะถั่ว ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้สำหรับครับเนาะ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเน้นครับเด้อช่องลูกชายคนโต channel ครับผม โชกุนมันมาแล้วนี่นั่นนะ ดอกมันไม่ดอกมันนวลนะ ดอกมันนวลนะ สวัสดีครับ